ยพร้อมเพิ่ม1 2 3 4 4ลูก4ปัดขึ้นไม่ได้แยกเลยปึ๊บ5 6 7 8 9 9หักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่10แล้วก็เพิ่ม10ก็คือข้างหน้าเพิ่ม1ถูกต้องครับ11ข้างหน้าเพิ่ม1หลังเพิ่ม1 12 13ข้างหน้าเพิ่ม1ข้างหลังเพิ่ม3เพิ่ม3เพื่อนของ3คือ ถูกต้องครับ14ข้างหน้าเพิ่ม1ข้างหลังเพิ่ม4 15ข้างหน้าเพิ่ม1ข้างหลังเพิ่ม5 16ข้างหน้าเพิ่ม1ข้างหลังเพิ่ม6 17ข้างหน้าเพิ่ม1ข้างหลังเพิ่ม7ถูกต้องครับ18ข้างหน้าเพิ่ม1ข้างหลังเพิ่ม8หักเพื่อนใส่10 19ข้างหน้าเพิ่ม1ข้างหลังเพิ่ม9 20ข้างหน้าเพิ่ม2เพื่อนของ2คือ อย่าลืมใส่ร้อยใส่ร้อยลูกใส่ร้อยแทนใส่ร้อยแทนใช่ครับเซตศูนย์ เก่งมาก